ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์นายขนมต้มซีซั่นที่ 2 นะ นี่ตอนนี้บ้านเราก็ประมาณ 70% ได้แล้วนะ เหลืออีกนิดเดียวก็น่าจะเสร็จ น่าจะทำประมาณนี้แหละ แบบโล่งๆนะ ได้แบบ สะดวกในการ ทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวมาต่อเติมบ้านกันหน่อย อันนี้ก็ลงดันเจียนนะ ในที่เราซื้อมา 190 แอมเบอร์ ก็จะไม่มีนะ สำหรับ เทคไอ้นี่นะ ก็คือ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ทำไฟฟ้านะ ตอนนี้ก็ขาดเป็นหนัง เดี๋ยวคราฟมาเลยก็ได้นะ หนังเราน่าจะมี ก็แย่แหละ มีน้อยจัด กีก้าเรา อ๋อ มีอยู่ 300 ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยได้ไปฟาร์มเลเวลเลยช่วงนี้ ครับมา แล้วก็ อันนี้นะครับผม เครื่องใช้ไฟฟ้า เดี๋ยวค่อยใช้ มาต่อเติมบ้านกันก่อน โอเค ใส่เสาให้มันด้วย น้ำหนักเต็ม ไม่ต้องสร้างแบบใหญ่มากนะ เดี๋ยวจะเกะกะนะ แล้วก็มันก็สิ้นเปลืองแบบพวกทรัพยากรเยอะเกินไป ประมาณนี้นะ หรือ ยื่นไปอีกบล็อกหนึ่ง ได้ปะ มันสวยเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ถ้ายื่นไปอีกบล็อกหนึ่ง มันจะใหญ่เกินไปไหม หรือได้วะ น่าจะยื่นไปอีกบล็อกหนึ่งนะ น่าจะสวย แล้วก็เผาผลาญทรัพยากรในบ้านเราไปอีกหน่อย <laughs> ไม่ค่อยมีด้วย ต้องฟาร์มกันเยอะ โอเค ก็ใส่รั้วก็น่าจะเสร็จนะตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยน ตรงหินตรงนี้เป็นเหล็กก็น่าจะเสร็จ แล้วก็ตรงนี้ก็ยื่นออกมาให้เหมือนด้านนู้น แต่ไม่น่าจะใส่เป็นเซฟนะ ตรงนี้ก็มีเซฟอยู่ แต่ยังไม่มีของนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อกี้ใช่ไหม เราคราฟมาแล้ว วางตรงไหนดี โอเค วางตรงนี้ก็ได้นะ น่าจะสวยอยู่มั้ง แล้วก็เครื่อง ปั่นไฟเทค วางไว้ข้างๆเลย ใช่เปล่าวะ มันคือเครื่องปั่นไฟไหม หรือไม่ใช่วะ มันคืออะไรวะ เตียงเหรอ อ๋อ มันคือเตียง โอ้โห เตียงเทค ไอ้บ้าเอ้ย นึกว่าไอ้นี่ อ๋อ มันคือเตียงเทคทุกคน นอนไหน นอนตรงนี้ก็ได้นะ ริมรั้วเลย โอ้โห เตียงเทค แม่งโคตรเวอร์เลย เออ ใช่ มันคือเตียงเทค หรือไม่สวยวะตรงนี้ นึกว่าที่ปั่นไฟไอ้บ้าไอ้ โอ้ มันคือเตียง นอนไหนดีวะ นอนฝั่งนี้แหละ ดีแล้ว เหลี่ยมนี้น่าจะได้ โอเค ตั้งไว้ตรงนี้นะ ที่นอน โอ้โห เวอร์จัดดูดิ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีนะ เครื่องปั่นไฟมันมีหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่น่าจะใช่ น่าจะไม่มีนะ อันนี้ก็คือที่ใส่อาหาร เราต้องไปลงหาเอาเองนะ สำหรับที่ปั่นไฟ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหานะ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้ก่อนนะในเร็วๆนี้ แต่ที่คราฟมาก็คืออยากจะคราฟเป็นพวกไอ้นี่ไง นี่มันจะได้เร็วนะพวกคราฟของเนี่ย โอเคภารกิจเราไม่ใช่มา หาของหรือมาทำอะไรนะ นี่ผมฟาร์มมาเยอะนะ element มีเยอะมากแล้วก็ไข่มุกดำ1,000แล้วก็ในเครื่องย่อยก็มีอีก900นะ คือเยอะมากไข่มุกดำ วันนี้ก็ รีวิวสัตว์แสงเหมือนเดิมจะเป็นคิวของ หมีนะตัวนี้สีสวยมาก หมี โอเคตัวนี้ผมเล็งไว้แล้วต้องเป็นสีม่วงนะน่าจะสวยเอาเรื่อง ลูกดอกพอเปล่าน่าจะพอ อุ้ยดูดิดูจากด้านล่างก็ อลังการอยู่นะ หมู่บ้านเรา ตรงนี้เป็น จุดหลักของเรานะที่ไว้คราฟของครับอะไรตรงนี้ก็ที่เผาเหล็กผลิตเหล็ก แล้วก็จะทำอีกที่ฟักไข่นะ เดี๋ยวไม่รู้แหละใน บริเวณแถวนี้แหละ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูพื้นที่ก่อน ทำเลดีหรือเปล่าตรงนี้ ไม่น่าจะได้มันแคบเกินนะ ที่ฟักไข่เรา ไม่แน่ก็จะไปตรงนู้นเลยนี่ตรงนี้ นี่มันมีที่เรียบอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตนะ ยังคิดแผนแบบ บ้านเรายังไม่เสร็จเลย แต่ทำไปเรื่อยๆแหละ ตัวนี้ชุบใช้ 16 แอมเบอร์นะถือว่า น้อยมากแล้วตัวมันดีนะ สีสวยตัวนี้ ไปนอนก่อน ฮึบ ไม่ต้องกลัวนะแบบตรงนี้ ไอหมีตัวนี้ไม่น่าจะออกมาได้นะดูสีมันดิ โคตรอลังการนะน่าจะอลังการ สุดๆแล้วตัวนี้หมีนะ ทำออกมาได้นี่มันตีแรงนะหมีบอกเลย นี่ ค่าสลบก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะ สำหรับหมีเท่าไหร่วะ นี่ไง 27,000 นะ ไม่ได้น้อยนะบอกเลย ประมาณ25ดอกก็น่าจะร่วง เนี่ยสีแบบ ส้มๆเหลืองๆก็สวยอยู่ดูดิ แต่ถ้าสีม่วงพี่น่าจะสวยกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ใครชอบสีอะไรก็ ลองไปทำกันดูนะ ตัวนี้สีมันอลังการอยู่แล้วนะ ตอนนี้มันเริ่มหนี เราก็แค่ยิงฟรีเข้าไป ที่ผมต้องการอยากได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ชุบเทคนะครับผมมันสามารถไปดันเจียนในนั้นได้เลยนะเราไม่ต้องไปที่เสา ให้เสียเวลานะ เอ้ยเมื่อไหร่มันจะล่วงวะมันหนีแล้วนะแต่มันล่วงยากมาก โอเคหลับ <laughs> โอ้โห คาสลบว่าไง โอเคคาสลบก็บั๊กเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ชุดก็ยังไม่ได้แบบไปซ่อมเลยนะใส่ชุดเทคไปก่อนแก้ขัด เดี๋ยวเราค่อยซ่อมพรุ่งนี้นะเพราะเราจะมีคลิปดันเจียนกัน ตอนนี้เนื้อเราไม่มีเลย ที่กีก้าก็ไม่น่าจะมีนะนี่ไง เฮ้ยมีนิดนึงเอามา ใส่เนื้อธรรมดาก็ได้นะสำหรับพวกนี้ ไม่ต้องไปถึงเนื้อน่องเนื้ออะไร เพราะเราบักค่าอาหารไว้แล้วไง นี่ขึ้นช้าแต่ก็ขึ้นอยู่ เทมมิ่งมันก็จะลดประมาณ1เลเวลนั่นแหละ ก็ไม่ถือว่าเยอะมาก นี่เอาเสามาเก็บก่อน ปึ๊บโอเค แล้วก็หมีตัวที่บ้านเราก็ สังเวยชีวิตไปเลยนะ นี่ไง ฆ่าไปเลยนะตัวนี้ก็ เลเวลค่อนข้างที่จะน้อยนะ โอ้ย armor เยอะมาก200กว่า นี่ฆ่าทิ้งไปเลยไม่สน เราเอาตัวแสงดีกว่าเว้ย โอ้ยกระตุกกระตุก เครื่องร้อนมากตอนนี้ สีม่วงอันนี้ <coughs> ฮึบ เฮ้ยตื่นแล้ว เฮ้ย อยู่นิ่งๆดิ มันเดินไปไหน นี่ โอเค ใส่สีให้มันเลย น่าจะสวยนะ สีม่วง ถ้าไม่สวยมึงโดนแน่ โอเค ตอนนี้โทรศัพท์พี่เครื่องร้อนมาก เดี๋ยว ขอตัวไปทำสีให้กับ หมีตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เราทำสีเสร็จ โอเคทุกคนนี่เราก็ได้สีที่เราต้องการมาแล้วนะ เดี๋ยวมารีวิว detail ตัวนี้กันก่อนนะครับผม สีที่เราทำนี่ ดูดิ เป็นสีแดงเลือดหมูนะ detail ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ สำหรับหมีตัวนี้ ถ้าเราใส่สีให้มัน มันก็ ตรงนี้เลย ด้านหลังตรงนี้ ยาวไปถึงด้านหน้านะ นี่ อะไรวะ อะไรเนี่ย นี่ ได้แล้ว นี่ มันก็จะประมาณนี้ ส่วนสีตรงนี้มันก็จะคงที่อยู่ตลอดนะ มันจะไม่เปลี่ยนนะ นี่ สีส้มเหลืองๆ ตัดกับสีแดง โอ้โห เฟี้ยวจัด แต่สีที่มันเปลี่ยนนะ ก็คือสีที่เท้ามัน นี่จะเปลี่ยน แล้วก็ที่ ปากนิดหน่อย นี่มันจะเรืองแสงเยอะมากนะตัวนี้ ออร่าจับเลย โอเค ก็มาดู status นะ เลือดอยู่ที่ 8,000 นะ stamina 6,000 น้ำหนัก 1,700 damage 900 นะ ปกติ damage ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 800 นะ ตัวนี้ 900 เลยนะ ตัวนี้ก็ประมาณ 900 พอเรา up level ไปแล้ว 1 ขั้นนะ หมีตัวนี้ก็ บอกเลยว่า damage ก็ไม่เป็น2รองใครนะ แรงจัด ว่าไงอาเจตลองดูสักทีไหมฮะ แม่งจะมาบินวนอยู่ได้ เฮ้ย ตรงนี้ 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 สไลด์ม็อบ โอ้โห มาไม่ถึง5วิ ตายแหลก ตัวนี้เลือดเท่าไหร่วะ โอ้ย 7,000 นะ โอ้ยประมาณ 5,000 นะ ทีหนึ่งเดิมๆนะนี่ เดิมๆไม่ปรุงแต่งเลย นี่ ว่าไงแวด ตายไปซะ นี่อยากตายก็เข้ามาบอกเลย โอ้บินหนี ไปไหน มา ไปวิ่งชาร์จพลัง เร็ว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  ตบโอ๊กให้เรียบร้อย กัดทีหนึ่งเท่าไหร่วะ ประมาณ 500 นะ โดยประมาณถ้าเราไม่บักค่า damage นะ ก็ถือว่าแรงนะ เริ่มต้น 500 damage เดิมๆก็สามารถเอามาฟาร์มเลเวลได้ชิวๆนะ เฮ้ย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  อย่าลุมกันดิ โอเค ถึงคาเราต้องอัพ damage กันแล้ว รู้สึกเลเวลช้ามากนะ พอเราไม่ได้ซื้อคูณ3นะ ปกติเราจะเล่นคูณ3กันนะ เลเวลโอ้โห แป๊บๆก็กระฉุดกระชาดนะ ขึ้นอย่างเร็ว อะไรของมันวะ ฮะ อะไร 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 เดี๋ยว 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 ว่าอยู่ทำไมมันลงไม่ได้ เอาแล้ว จังหวะนี้ มีคลั่งว่ะ เอาดิ เอาดิ ฆ่ามัน นี่ เรียบร้อย อีกตัว ฆ่ามัน รอ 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 นี่ นี่ เอาดี เอาดี ห้าวดีนัก ว่าไงพี่ทีเร็กสุดหล่อ ตรงนี้ต้องสลายม็อบ ตัวใหญ่ๆนี่ ตัวใหญ่ๆนี่กัดมัน เราจะซื้อคูณ3แล้วหน่อย แอมเบอร์ไม่พอนะ ช่วงนี้ปั๊มแต่ element นะ กับเหล็กแล้วก็พวกไข่มุกดำนะ ไม่ค่อยได้มาปั๊มแอมเบอร์กันเลย เพราะอยากทำบ้านให้เสร็จไง เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ มันรอด มันรอด เลือด 4,000 ใช่ไหม นี่ กระเด็น ว่าไงกวาง กวางก็ไม่เว้น จังหวะนี้ฆ่าหมด ใครขวาง คือตาย เฮ้ย ไม่รอด นี่ รอด รอด มา มาดิอาเจน ตีธรรมดาก็แรงนะ นี่ นี่ ไหน ใครอยากตายเป็นรายต่อไป ตราหน้าเข้ามาเลย เฮ้ย แถวนี้ช้างเยอะว่ะ ช้างเยอะพี่ชอบ นี่มันกัดมันนะ ตัวใหญ่ๆ เลือดเยอะๆนี่ พี่ชอบ แต่ถ้าเยอะเหมือนไททันก็ไม่ไหวนะ ไอ้นั่นก็เยอะไปแม่ง 200,000 กว่า อุ้ย ตัวนี้เลเวลเยอะ ทีเวก ไปไหน ไปไหนจ้า นี่อาเจน เฮ้ย ไม่ตาย หรือไม่โดน อันนี้ไม่รู้ บอกเลยแถวนี้ไม่คณามือเราเลยสักตัว จะเว้นไอ้ตัวที่เดินอยู่เมื่อกี้น่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ ไอ้ไททันน่ะ อันนั้นไม่ไหว โหดเกินอันนั้นคนละเบอร์กัน พี่มาแล้วน้อง มา มา วิ่งแล้วก็ชาร์จ วิ่งแล้วก็ชาร์จ มาดี ปึ๊บ โอเค โอ้โห ตายสอง damage ไปเรื่อยๆ โอเค ได้เนื้อมาเยอะนะ ที่บ้านเราสัตว์จะตายห่ากันหมดแล้วนะ ไม่มีเนื้อกิน ต้องทำที่ใส่อาหารแล้วก็เอาเนื้อกับเบอร์รี่ไปใส่ให้มันบ้างนะ ไม่งั้นสัตว์ในบ้านตายแน่ เอ้ย raptor มาไง โอเค ฟาร์มไฟเบอร์ไปด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฟาร์มไฟเบอร์ได้นะ ถึงจะไม่ได้เยอะเหมือนเล็บยาวก็เถอะ แต่มันก็มีความสามารถในการฟาร์มได้ เล็บยาวมันก็คือฟาร์มไฟเบอร์ได้แบบอย่างเดียวไง แบบกดฟาร์มปุ๊บก็ได้ไฟเบอร์เยอะเลย แต่ตอนนี้ได้ตัวนี้ก็คือได้ทั้งไฟเบอร์แล้วก็เบอร์รี่นะ นี่ตัวนี้ข้อดีก็คือมันวิ่งได้นะ แล้วก็ฟาร์ม ได้ทั้งเบอร์รี่ ได้ทั้งไฟเบอร์ แต่ใครอยากได้ไฟเบอร์เยอะๆก็แนะนำเล็บยาวนะ ตัวนั้นไฟเบอร์แบบ จ๋าๆเลย ไฟเบอร์แบบเพียวๆนะ ตอนนี้ไฟเบอร์ได้เท่าไหร่วะ ไฟเบอร์อยู่ไหน ไฟเบอร์ มีเนื้อเยอะเกินไป นี่ไงไฟเบอร์ 2,700 นะ ส่วนเบอร์รี่ดูดิ มีอยู่ 500 กว่าละ ไอตัวนี้ก็นอนอยู่ตรงนี้นะ ยังไม่เลื่อนไปไหนเลย เมกาโล โอเค เอาของมาเก็บก่อน ดูดิ ค่า อาหารสัตว์ที่บ้านเราแบบ จะหมดกันแล้วนะ คือไม่มีอะไรกินนะ ใส่ให้มันบ้างนะ เดี๋ยวจะตายเอา ไม่ได้ ไม่ได้ สัตว์ในบ้านเราเทพทั้งนั้นนะ ให้ตายไปไม่ได้ ดูดิ อาเจน ลดไปครึ่งหนึ่ง ใช้งานอย่างเดียวแม่งไม่ให้มันกิน เดี๋ยวมันก็ตายกันหรอก นี่ โอเค ใครอยากได้ หมีตัวนี้ก็หาได้จากดันเจียนล่าสุดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังลงทันนะ แล้วก็ลงง่ายด้วยทุกคน ไม่ได้ยาก ชุดเกราะเซตเดียวก็ได้นะครับผม ถ้าทุกคนแบบ safe จริงๆอ่ะ ก็หมีตัวนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากนะ ฟาร์มก็ได้ แล้วก็เอาไปฆ่าตัวอื่นก็ได้นะ ฟาร์มเนื้อก็ดี แล้วก็ฟาร์มไฟเบอร์อะไรก็ได้นะ แล้วก็ได้ทั้งไฟเบอร์ แล้วก็เบอร์รี่ด้วยนะ ตัวนี้ ถือว่าครบเครื่องมาก ใครอยากได้ก็ไปลง dungeon กันนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย